ยกแรกนี่ต้องบอกว่ามีบาดแผลแตกครับ แล้วก็ตามก่อนครับเป็นดวงดาวน้อยออกนำครับ10-9ทั้ง3เสียงครับยกแรกถอยครับ ถีบไปก่อน ขยับขยับเตะไปเจอถีบครับแม่ยังสืบเท้าไม่ลึกพอครับอเล็กซิสต่อยขวาครับต่อยครับแต่มีเข่าสวนขึ้นมาครับจากดวงดาวน้อยครับ
ก้มไปต่อยลำตัวครับรอจังหวะ2ครับมีความเร็วมากไปครับ โอ้ยศอกกลับมาอีกแล้วครับแม่แล้วกระทุ้งเข่าอีกทีครับ
โอ้นี่ครับต้องเบรกครับ โอ้ดูครับแม่เลือดนี่พุ่งเข้ามาอีกครับ
โอ้แล้วแตกเยอะนะฮะ ไม่น่าจะไหวครับแบบนี้ไม่ไหวครับโอ้แพทย์สนามของเราโบกมือครับก็โบกมือเช่นกันครับ เทคนิคน็อกเอาท์ครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ครับ
ครับเดินกลับไปแล้วด้วยครับดูภาพช้าก่อนครับ ไปซ้ายครับ ถีบไว้ครับ โอ้จุดเปลี่ยนมันคือศอกจริงครับ ศอกกลับครับยังไม่ใช่ช็อตนี้ครับ นี่ครับช็อตนี้เลยครับ ดูอีกทีครับช็อตนี้ครับ ฟันแล้วแตกครับแล้วหลังจากนั้นนี่ยก2นี่ยังห้ามเลือดไม่อยู่ครับ นี่เลยครับช็อตนี้ครับ ดูอีกทีครับหมัดซ้ายครับ แล้วก็ซ้ายครับโอ้โหกัดฟันต่อยเลยครับเตะซ้ายครับสูงครับต่อยซ้ายอีกที ตีลังกาโชว์อีกทีหนึ่งครับ
เวลาสรุป ในการชนะ TKO ครับแล้วก็นี่ครับดวงดาวน้อยลูกทรายกองดินครับ